ก็ขอยินดีแล้วก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ แล้วยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อย แล้ววันนี้ผมจะมาพูดถึงทางด้าน Lonzo Ball ฮะ คือก่อนหน้านี้ผมก็เคยพูดถึง Lonzo Ball ถ้าไป Maverick ใช่ปะแต่ว่าวันนี้ดีลจริงๆมันเกิดขึ้นแล้ว นั่นก็คือการที่ทางด้าน Lonzo Ball เนี่ยได้ย้ายไปอยู่กับทางด้าน Chicago Bulls ด้วยการ Sign and Trade นะครับ แล้วก็ได้รับเงินค่าตัวเนี่ยคืออยู่ที่ สี่ ปี แปดสิบห้า ล้านเหรียญนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาพูดสั้นๆแล้วกันครับว่า เฮ้ย ทางด้านของ Lonzo Ball เนี่ย เมื่อย้ายไป Chicago Bulls เขาจะสามารถช่วยอะไรทีมได้บ้าง และได้มากหรือน้อยแค่ไหนนั่นเองนะฮะ ซึ่งการที่ลอนโซย้ายเข้ามาเนี่ย ก็ต้องแลกด้วยการที่เสียทางด้านโทมัส โตรันสกี้ออกไป แกเรตเทมเพิลออกไป แล้วก็เสีย second round pick ไปให้ทางด้านของ Pelicans นั่นเองนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันก็มีประเด็นอยู่ครับว่าทำไมทำไมถึงต้องเอา Lonzo Ball เข้ามาสู่ทีมให้ได้ เรามาดูอย่างแรกกันครับ นั่นก็คือการที่บอลเข้ามาเนี่ย เขาเป็น two way point guard ใช่ไหม two way playmaker อย่างนั้นก็ว่าได้ครับ ซึ่งเขาเนี่ยจะมาเป็นแกนหลักร่วมกับทางด้านแซคลาวีน แล้วก็ทางด้านของนิโคลาวูเชวิช ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยเป็น All Star นะครับ โอ้โห แสดงว่าเยี่ยมยอดนะในการที่ทีมหนึ่งมีสอง All Star นึกภาพออกปะแล้วก็ทางด้านบิลลี่โดโนแวนเนี่ยก็คือมีการ offense ที่โอเคเลยด้วย ซึ่งแน่นอนครับว่าทางด้านลาวีนเนี่ย โอ้โหทำแต้มไปถึง ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ แต้มต่อเกมนะครับ มี field goal สูงถึง ห้าสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์รวมถึงทางด้านนิโคลาวูเชวิชเนี่ยแหละครับ ที่มีแต้มถึง ยี่สิบเอ็ดจุดห้า แต้ม แล้วก็การยิงเนี่ย สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ทว่าฮะ ranking ในการบุกของทางด้าน Chicago Bulls อยู่ที่อันดับ ยี่สิบเอ็ด จาก สามสิบ ทีมครับ ซึ่งมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบจุดสี่ แต้มต่อ หนึ่งร้อย การครองบอล อันนี้เป็นการที่แสดงให้เห็นเลยครับว่า เฮ้ย การที่คุณมี สอง All Star อยู่ในทีมอะแต่ว่าการบุกอยู่คุณอยู่ที่อันดับ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ใช้ไม่ได้ครับสำหรับผมเนี่ยควรจะอยู่ตั้งแต่อันดับที่ สิบห้า ขึ้นไปด้วยซ้ำในการที่คุณมี สอง All Star ซึ่งทางด้านแซคลาวินและก็วูเชวิชเนี่ยก็ผลัดกันทำด้านนอก แล้วก็ด้านในกันได้เยอะมากๆ อันนี้แหละคือปัญหาของบูสครับ เพราะฉะนั้นการได้ลอนโซมา การให้ playmaker มาช่วยเล่น แล้วลอนโซเพิ่มโอกาสในการยิง สาม ที่แม่นได้มากขึ้นเนี่ย มันน่าจะช่วยเรื่องเกมบุกของทางด้านบูสได้เยอะพอสมควรครับ และอย่างที่เรารู้ครับว่าการที่มาชิคาโก ผมบอกไว้ในไลฟ์เมื่อวานแล้วแหละว่าทางด้านลอนโซเนี่ย น่าจะเล่นเป็น playmaker ได้มากขึ้นทั้ง transition แล้วก็ half court ครับ เพราะว่าแซคลาวีนเนี่ยก็เล่นได้ทั้ง off ball แล้วก็ on ball ฮะ ซึ่งทางด้านของลาวีนเนี่ย เล่น off ball ก็ดีเหมือนกันในการที่ไปเป็น spot up shooter หรือว่าจะเป็นตัว cut เข้าไปนึกภาพออกไหมทางด้านวูเชวิชก็ยัง off ball ได้ หรือว่าส่งให้เซนเตอร์เล่นง่ายๆ ถูกไหมแต่ว่าตอนที่เขาอยู่กับเพลิแกนส์เนี่ยบอลส่วนใหญ่ครับ จะไปอยู่ในมือของทางด้านแบรนดอนอินแกรมบ้าง หรือว่าไซออนวิลเลียมสันบ้าง ซึ่งอันนั้นน่ะมันลดโอกาสในการเป็น playmaker ของทางด้าน Lonzo Ball พอมาถึงที่บูสเนี่ยผมยังเชื่อนะครับว่าเฮ้ยทางด้านของลอนโซเนี่ยน่าจะสามารถใช้ ความสามารถตัวเองในการเป็น playmaker ได้ดีพอสมควรครับ ไม่ว่าจะเกม transition หรือว่า open court นะฮะ และเรื่องอีกเรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญครับ นั่นก็คือการที่มีสโตรันสกี้ทางด้านโคบี้ไวท์แล้วก็ลาวีนอยู่บนคอร์ตเนี่ยครับ ก็คือเซตเก่าของ Chicago Bulls ในปีที่แล้วเนี่ยทางด้าน Bulls นะครับ มีถึงอันดับ แปด ในการ assist นะจาก สามสิบ ทีม ซึ่งถือว่าโอเคใช่ปะแต่ว่าลองมาดูอีกอย่างหนึ่งครับ นั่นก็คือสถิติในการ turnover เนี่ยคือเยอะมากสุดเป็นอันดับ สี่ ของลีกนะฮะ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนครับ เพราะว่ามีการเสีย turnover เยอะนะฮะ เพราะฉะนั้น Lonzo Ball เนี่ยน่าจะมาช่วยคุมบอล แล้วก็ช่วยลดเรื่องนี้ได้เยอะพอสมควรครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญครับนั่นก็คือการพัฒนาการยิง สาม แต้มของลอนโซ่เนาะที่ทำขึ้นมาได้ดีมากๆ เพราะว่าแกขยับขึ้นมาเป็นประมาณ สามสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ในการยิง สาม แต้มนะครับ และ Catch and Shoot ก็ดีขึ้นเยอะด้วย แล้วก็มันน่าจะมาช่วยเพิ่มมิติในการยิง สาม แต้มของชิคาโกโอเคแหละครับว่าในปีที่แล้วเนี่ยอยู่อันดับ สิบเจ็ด ใช่ไหมก็ไม่ถือว่าแย่เท่าไหร่นะในการสร้างการยิง attempt อ่ะก็คือ attempt ของ สาม แต้มอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ก็ถือว่าไม่แย่ครับ ก็เข้าไป สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งก็ถือว่าโอเค แต่ว่าถ้าลอนโซมาเนี่ย ผมว่ามิติเรื่องเนี้ยน่าจะยกระดับไปจนเกินครึ่งของลีกได้ นั่นก็คือมากกว่าอันดับที่ สิบห้า ของลีกนั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นอาตูรัส คานิโซวาสเนี่ย Chicago Bulls Executive Vice President นะครับ ก็คิดไว้แล้ว เฮ้ย ผมว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงว่ะ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะฮะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเลือกลอนโซเนี่ยครับ มาเป็นตัว production ทั้งการทำแต้ม ทั้งการสร้าง play ต่างๆ ให้กับทางด้าน Chicago Bulls นั่นเองเนาะ และเรื่องสุดท้ายครับ นั่นก็คือเกมรับของทางด้าน Lonzo Ball เนี่ยแหละที่เป็นเรื่องสำคัญนะ เพราะว่ามันจะช่วยกลบจุดอ่อนของลาวีนไปได้พอสมควร โอเคครับ ผมว่าหลายๆคนคงมีคำถามว่า เฮ้ย ดูในโอลิมปิกเนี่ยทางด้านลาวีนเนี่ยก็เล่นเกมรับดีขยัน ใช่ฮะ แต่ต้องนึกไว้เสมอนะว่าเกมรับในโอลิมปิกเนี่ยมันคนละอย่างกับใน NBA สาม แต้มมันก็เล็กกว่านึกภาพออกไหมแล้วทางด้านลาวีนเนี่ยมีปัญหาในเรื่อง tracking ต่างๆ บ้าง หรือว่าการ on ball defense เนี่ยถือว่าใช้ได้นะ แต่ก็ยังไม่ได้ดีมากขนาดนั้น พอมาเล่นในโอลิมปิกเนี่ยมันไม่ต้องขยับเยอะมาก หรือว่า man to man เนี่ยก็สามารถสวิชได้ง่าย แล้วสามารถตามได้ง่ายกว่า อันนี้ทุกคนต้องอย่าลืมเรื่องนี้นะฮะ ใน NBA กับใน FIBA เนี่ยมันต่างกันพอสมควร แต่ว่าพอเล่นใน NBA เนี่ยผมว่าทางด้านลอนโซน่าจะมาช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้ของแซคลาวีนไปได้ รวมถึงถ้าเราคิดในแง่บวกมากๆเนี่ยก็คือลาวีนสามารถพัฒนาตัวเองในเรื่องเกมรับเข้าไปได้อีก และเรื่องสุดท้ายก็คือความสูงและความตัวใหญ่ของการ์ดทั้งสองคนนี้แหละครับทางด้านลอนโซ่เนี่ยสูงถึงหกฟุตสี่และแซคลาวีนสูงถึงหกฟุตห้านะครับไอ้สองคนนี้มันจะกลายเป็นว่าผู้เล่นที่ตัวใหญ่มากๆใน backcourt นะฮะแล้วก็การเก็บ rebound ต่างๆ การเจอผู้เล่นตัวใหญ่ต่างๆเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้น หรือว่าเล่นกับตัวเล็กเนี่ยก็อาจจะสามารถสร้าง mismatch ได้ดี เนี่ยแหละครับคือสิ่งที่ทางด้าน Lonzo Ball ได้มอบให้ Bulls นะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนนะลองติดตาม Bulls ในปีหน้าว่า เฮ้ย เวลา สอง คนนี้ หรือว่าจะเป็น สาม คนถ้ารวมนิโคลาวูชิวิชเข้าไปแล้วด้วยเนี่ย จะเล่นเป็นยังไงกันบ้างก็อยากให้ทุกคนลองติดตามดูนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็มีมานำเสนอเพียงเท่านี้ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ